มาสำรวจเฉยๆ อ่ะ มาโอ้ยดู เฮียตียัดทุ้มทุกคน โอ้ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แต่จู่ๆนั้นทุกๆคนฟังด้วยกันนะครับ
ปอลกา อุ้ย อุ้ย เฮ้ย โดนแล้วเว้ย
นานแล้วครับทุกคนที่เราไม่ได้ไปล่าชะโดด้วยกันเลย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดยาวของผมด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนไปดูหมายชะโดกัน ไม่รู้ว่าจะเจอข่าวดีกันบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนหน้านี้มีน้าๆหลายๆคนนะครับ ถ่ายรูปคอกชะโดมาให้พวกเราดูครับ ผมก็พอจะสังเกตแล้วก็รู้ว่าหมายเนี่ยน่าจะอยู่ตรงไหนครับ เพราะมันคุ้นตามากๆนะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันครับ ก่อนอื่นนั้นเตรียมเสบียงกันก่อน
แวะซื้อของกันครับ แวะซื้อกันครับเติมพลัง
ก็วันนี้เตรียมไปไม่ค่อยเยอะหรอกครับ
ลุย
เพราะว่ากึ่งๆสำรวจด้วยครับ ถ้าเจอก็ลุย แต่ถ้าไม่เจอก็กลับบ้านแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยจำทางเข้าไม่ได้ครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าเข้าตรงไหนครับ
ตอนนี้ผมพยายามดู จำได้มันจะต้องเลี้ยวซ้ายนะทุกคนนี่ไง จริงแล้วนี่ไง บ้านหนองผำครับทุกคนนี่ ป้ายปะ เราจำได้มันจะมีซ้ายซ้ายนี่แหละมันจะมีซ้ายซ้ายสักอย่างหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมัน นี่ไงต้นไม้ใหญ่นี่น่าจะเป็นวัดนะครับ มันจะเข้าไปแถวๆซอยวัดนี่แหละ นี่นะเปิดเลี้ยวซ้ายไปก่อนแล้วฮะ เข้าไปเลย ชุบนี่ไง สงพระธาตุน้ำ18นะฮะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ด้วยนะครับทุกคนนี่อาจจะอยู่นี่ วัดหนองผำครับเข้าไปได้ เข้ามาตรงซอยนี้นะ โอ้นี่ไงเห็นแล้วเนี่ย เข้ามาตรงนี้ก่อน
จะกี่ปีที่นี่ก็ยังไม่เปลี่ยนเลยครับทุกคนยังสะอาดตาเหมือนเดิมครับ สดชื่นกับหมายนี้นะ
มาถึงแล้วนี่ทุกคน ไม่ได้มานานมากหมายนี้ นี่แหละเดี๋ยวเราเรือทิ่มลงนี่แหละ
ผมเตรียมอุปกรณ์มาน้อยมากครับ ก็คันเบ็ดชะโด คันเบ็ดปลาช่อนแค่นั้นเลยครับ แล้วก็เรือมอเตอร์ไกด์แบตมาง่ายๆกลับง่ายๆครับ เพราะเรามาคนเดียวนะฮะ ข้าวน้ำก็ไม่ได้เตรียมมาครับทุกคน
ไปตอนนี้รอกับ ของเอากระเป๋าอะไรลงเรือ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไม่เยอะแยะมากมายนะวันนี้ แค่มาสำรวจเฉยๆ อ่ะนี่เลยครับเก้าอี้ไม่ต้อง นี่ไปเลย นี่แบบนี้ไปเลยครับแบต มอเตอร์ไกด์คันเบ็ด2ชุด อันนี้ชะโดนี่ช่อน แค่นี้พอ มาเดี๋ยวเราเริ่มจากช่อนก่อนแล้วกันนะครับ ชะโดอย่าเพิ่งไปคาดหวัง แถวโซนนี้ชะโดไม่ค่อยเยอะเหมือนที่ผมเคยพานาไปนะฮะ แต่พอมีตัวนะบอกไว้ก่อนมีคอกครับ
ระหว่างทางนั้นผมก็ตีสุ่มไปเรื่อยๆครับจนเจอนานาเขากำลังดักคอกอยู่ครับเนี่ยก็แจมด้วยครับทุกคน
อ๋อขวามือขึ้นมาข้างบนนะพี่ ครับ
ได้ปลาป่ามาตัวนึง
ใหญ่ไหมพี่
ยัดซุ้ม
ใหญ่ไหม
ประมาณ4 โล 6
ในเรือเนี่ยครับโอ้ไปดูปลาพี่เขาด้วย
ใช่
โอ้ยดู พี่จะตียัดซุ้มทุกคน
ยัดซุ้ม เหมือนมันดำๆนะมันไม่น่าจะใช่คอกนะ
ยัดซุ้ม ครับ ไม่คอกพี่ถุ่มเนาะ
ดำปึ๊ดเลย
เออใต้เรือเลยนี่ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นี่ พี่ก็บอกว่าแม่โดนยิงไปแล้วรอบนึง
ด้วยความพยายามทั้งหมดที่มีนะครับก็ตามคอกนี้จนผมคิดว่าไม่น่ากัดละครับเพราะไม่เจอแม่มันขึ้นจิบเลยแต่จู่ๆนั้นทุกๆคนฟังด้วยกันนะครับ
นี่ครับไอ้ นี่กะ ครับ มีแม่เป็นครับไอ้ ไอ้ยอขอบคุณนะครับไอ้ <laughs> นี่พี่เอาอยู่ข้างบนเนี่ยครับพี่บอกว่ามีคอกดีชี้เป้าไว้แล้ว ผมจะเช็คอินแล้วนะทุกคน เปิดโหมดสแกนคอกไปเดี๋ยวผมยืนหน่อยนะครับทุกคนโอ้ แม่เมื่อย โอ้ย มันจะต้องอยู่แถวนี้ครับพี่ก็บอกอยู่แถวนี้นะ เฮ้ย เจอแล้วครับนี่ ที่เราตามหาเดี๋ยวนะ ผมขอจะใส่ เรียกว่าไง ขอเทสอุปกรณ์หน่อย เซตอุปกรณ์ดีๆกันนะ spinnerbait อะ spinnerbait หยอดลงไปสักไม้หนึ่งตูมหนึ่ง เฮ้ย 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 มันออกมาเยอะกอเลยครับทุกคนมันไม่อยู่ตรงนี้ ผมยืนแล้วกันนะครับ ไม่อยากพลาดอะทุกคน ก่อนจะออกจากกอนั้นได้ครับโอ้โหสับขาหลอกแม่งตั้งนาน ตอนนี้วนอยู่ในนี่อ่ะ มีกี่ตัวครับแม่ <laughs> มันมีกี่ตัว โดนแล้วก้าปอแล้วก้า อุ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห ข้าม ครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันโดนอะไร ด้านล่างนี่นะครับ โอ้โหนู่นแหละ แต่รู้อีกอย่างว่าสายผมมันช้ำทุกคน
มันจะขาดว่าโดนตอหรือโดนปลานะมันไม่สำคัญครับ แต่ผมเนี่ยรู้ว่าสายตัวเองช้ำนะขี้เกียจมัดสายหน้าใหม่ครับ ก็เลยลุยทั้งลุยอย่างนี้แหละครับ อย่างนี้แหละมาตามกันต่อครับนะคอกอะถ้ามันจะหลุดครับยังไงมันก็กัดซ้ำครับทุกคน
โดนแล้วเว้ย เฮ้ยกระสูบได้ไงวะ เย็ดเคกระสูบใหญ่ด้วย เอา อะไรครับเนี่ย เดี๋ยว ยังไม่มีเวลาเพื่อน ใหญ่ด้วยนี่เอา ไม่ได้
จังหวะนี้ต้องรีบคว้าแล้วครับนะมาเต้นระบำบนเรือเดี๋ยวดีดเหยื่อลงน้ำอีกนะเสียหายไปเยอะแล้วครับ
โอ้ย ของนี่หายไปเลยครับทุกคน หายไปเลย โอ้ฝากไว้ก่อนนะ ฉันจะจำเธอไว้ ฝากไว้ก่อนนะยอมแพ้ก็ได้มีแพ้มีชนะบ้าง แต่แม่งเสียดายโอกาสเนาะทุกคนครับ อุปกรณ์เซตนี้นะผมเซตไว้นานแล้วครับทุกคน ตั้งแต่2-3 ปีแล้วนะน่าจะเปื่อยยุ่ยกันหมดแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับไป set up ใหม่ล้างลอกอัดจระบีอะไรมาใหม่ ทีนี้ จะต้องเอาให้ได้ กับคอกชะโดปีนี้ เป็นหนึ่งวันที่ผมทุ่มเทในการตกปลามากเลยทุกคน โอ้โห แต่ก็สุดฝีมือครับ แต่วันนี้ได้รางวัลปลอบใจนะเดี๋ยวผมพาไปดูรางวัลปลอบใจเอาดีกว่า จับยัดถังไงมัวแต่ตีข้องไม่ได้ดูมันไซส์ใหญ่แค่ไหน ใหญ่อยู่นะทุกคน เนี่ย เห็นป่ะ โหแห้งเลย ไซส์น่าจะประมาณสัก เกือบโลแล้วครับเนาะ ไปเดี๋ยวไปทอดดีกว่าต้องขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูด้วยแล้วกันนะครับก็นานๆจะได้อัพลงช่องนี้ทีฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยแล้วกันนะครับก็ไม่ได้หนีหายไปไหนหรอกทุกคน เพียงแค่ว่าถ้าว่างก็ลงอ่ะนะแต่ถ้าสำหรับคนที่อยากดูแบบ อะไรที่แบบสั้นๆเร็วๆเข้าใจง่ายก็ไปดูวิดีโอ short ไม่ก็แอป TikTok แล้วกันนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ไปแล้วครับ